สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของนางเอกดังในอดีตผู้ล่วงลับอย่างกาญจนาจินดาวัฒน์ ที่ในอดีตเธอมีผลงานในวงการมากมาย ทั้งแสดงหนัง แสดงละคร แต่ส่วนมากจะเน้นไปที่การแสดงละครมากกว่า สำหรับประวัติและความเป็นมา กาญจนาจินดาวัฒน์เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงที่นำมาใช้ในวงการด้วย เธอมีชื่อเล่นว่าอ้อย เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธอเป็นลูกสาวของนายเมรินจินดาวัฒน์ เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ทำงานรับราชการที่กรมศุลกากรท่าเรือคลองเตย จนถึงเกษียณอายุในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตำแหน่งข้าราชการระดับ เจ็ด เต็มขั้น ชั้นพิเศษ แม่ชื่อชื่อนางพิมลรัตน์จินดาวัฒน์ เป็นชาวจังหวัดนครปฐม ทำงานที่กรมศุลกากรจนเกษียณอายุจากคณะกรรมการตรวจสอบสินค้าขาออกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กาญจนาเป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนพี่น้อง สี่ คน มีพี่ชายสอง พี่สาวหนึ่ง เธอเกิดที่โรงพยาบาลมิชชั่น จังหวัดนครปฐม แต่มาโตในกรุงเทพ เริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนราชอุปถัมภ์ จากนั้นก็ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนผดุงดรุณี ตอนนั้นอัญชลีจงคดีกิจ นักร้องชื่อดังก็เรียนอยู่ที่เดียวกัน แต่อัญชลีเป็นรุ่นพี่อยู่สองปี ต่อมาก็ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนมัธยมสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร เมื่อจบชั้นมัธยม จึงเรียนต่อที่คณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยรามคำแหงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
กาญจนา เธอเป็นคนที่มีใบหน้าสวยหวาน เธอจึงมีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการ จากการชักชวนของแมวมอง ผลงานแรกก็คือ ถ่ายโฆษณาผ้าอนามัยเซนล็อกซ์ ต่อมาก็ถ่ายแบบแฟชั่นให้นิตยสารดิฉัน ด้วยความสวยหวานของเธอจึงทำให้เธอมีงานถ่ายแบบออก การถ่ายโฆษณาออกมาอย่างต่อเนื่อง ต่อมาก็ได้รับการติดต่อจากหม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัย ขอให้ไปแสดงหนังเรื่องเคหะสีแดง แต่เธอปฏิเสธไปเพราะกลัวเรียนไม่จบ ต่อมาแจ๊สสยามเข้ามาติดต่อให้แสดงหนังเรื่องกตัญญูประกาศิต เธอก็ปฏิเสธไปอีกเพราะพ่อห้าม แต่ยิ่งปฏิเสธก็ยิ่งมีคนมาติดต่อเพิ่ม สุดท้ายเธอก็ใจอ่อน ตัดสินใจรับงานแสดง แต่เป็นผลงานทางด้านละครแทน เพราะสมัยก่อนละครจะถ่ายแต่ในห้องส่งของสถานี ไม่ต้องออกต่างจังหวัดเหมือนกับการถ่ายหนัง ผลงานการแสดงละครเรื่องแรกของเธอในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีทั้งหมด สอง เรื่องก็คือเรื่องสาวแก่ กับเรื่องเครื่องแบบสีขาว ต่อมาในปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า ก็มีละครอีกสองเรื่องก็คือเรื่องพรหมไม่ได้ลิขิตกับเรื่องอีสา สำหรับบทบาทที่เธอได้รับส่วนมากก็จะเป็นบทนางเอก หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานการแสดงละครออกมาอย่างต่อเนื่อง รวมๆแล้วมีมากกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง ละครเรื่องสุดท้ายที่แสดงก่อนที่จะเสียชีวิตก็คือเรื่องหนี้เสน่หาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในบทรับเชิญ สำหรับผลงานการแสดงภาพยนตร์ เธอรับงานแสดงเพียง หก เรื่องเท่านั้น กาญจนา เธออยู่ในวงการมานานกว่า สี่สิบ ปี จนกระทั่งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กาญจนาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ สิริอายุ หกสิบเอ็ด ปี ด้านครอบครัว กาญจนาสมรสกับนายสาธิตรอดเกิด สจวตการบินไทย ซึ่งรักกันมายาวนานตั้งแต่ทั้งคู่ยังเรียนมัธยมปลายมาด้วยกัน ซึ่งเป็นรักแรกของทั้งคู่ มีบุตรชายหญิงอย่างละคน โดยบุตรสาวคนโตน้องเพลง ภัทรพรรอดเกิด ซึ่งก็เป็นนักแสดงเช่นเดียวกัน